ก็สวัสดีครับผมพบกับผมในรายการ Itteam Studio วันนี้เราก็จะมาอัดคลิปสอนในเรื่องสอนใช้ Label กับ LinkLabel นะฮะดำเนินรายการโดยติตา FC นั่นเอง <laughs> ก็มาเข้าเรื่องกันเลย คือ Label กับ LinkLabel มันต่างกันยังไง เราไปดูกัน ให้ไปแถบของToolbox นะครับ ก็จะเห็นตัว A สีดำกับสีน้ำเงิน อันนี้ก็คือ label อันนี้ก็คือ LinkLabel นะครับ Label มันทำอะไรได้บ้าง ก็เอาไว้เขียนเทคต่างๆนะฮะ อย่างเช่น ยังไงอะจะให้มันทำงาน แบบว่าเขียนเทคเขียนอะไรไปก็ได้ เช่นผมรักคุณอะไรไปอย่างเงี้ยนะฮะ เราลองมาดูกัน label ไทยเขียนยากนี่ฮะ มันก็จะเป็นเทคบอกไปตามข้อความที่เรากำหนดเขียนข้อความนั่นเองแหละ โอเค แล้วมันยากตรงไหนถึงผมมาสอน เรามาดูกัน ก็บางคนนะฮะที่ใส่ background ไปแล้ว ไอ้ background ของเทคเนี่ยเป็นสีขาวครับ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ วันนี้เราก็จะมาสอนกันนะครับ อย่างเช่นเราก็จะเปลี่ยนสี background ของฟอร์มนะครับ ให้ไป import รูปเข้ามา เอารูปอะไรก็ได้นะครับ เช่นเอารูปนี้ ใส่เข้าไป มันก็จะอย่างนี้ครับ มันก็จะใหญ่อย่างนี้ ให้เราไปเซตอยู่ตรง background image layer นะครับ ให้ปรับเป็น stretch นะครับ ก็จะมาอย่างนี้ แต่เทคที่คุณทำไว้มันไม่ support background นะฮะ ยังไงให้เราไปที่ background color นะฮะ ไปที่เว็บ คลิกที่ transparent นะฮะ ก็คือสีของ background นั่นเอง แล้วเรามาปรับ fore color เหมือนเดิม สีอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ ก็อย่างนี้นะครับ แล้วมันมีปัญหาอีกคือ เราไม่ใช่แค่ import เข้ามาในฟอร์มอย่างเดียวภาพอะเรา import แบบว่าเข้ามาใน Picture Box อย่างเงี้ย แล้วเราเปลี่ยนภาพ แต่มันเลือก transparent แล้วมันไม่เป็นสีเหมือนยังไงเหมือน background มันลำบากตรงนี้แหละ โอเค เรามา test กัน ไปที่ Picture Box แล้วเลือกที่ Image ก็ได้ เลือกที่ Background Image ก็ได้ ผมจะเลือก Image นะครับ แล้วก็ เอ้ย ไม่เอา เอา Background Image ดีกว่า Import มานะครับ Background สีดำ โอเค ถ้ามันไม่ตรงกลางก็ให้ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม โอเค ก็จะตรงกลางแล้วนะฮะ ปัญหาอยู่ที่ว่า อย่างนี้ ถ้าเกิดเอา text ใส่แล้วมันไปอยู่อย่างมันไม่เห็นอย่างเงี้ย แสดงมันอยู่ข้างหลัง ให้เราคลิกที่ Picture Box แล้วก็ไปที่ Send to Back นะครับ ก็คือให้มันไปอยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วมันก็จะอย่างเงี้ย มันมี background สีดำอย่างเงี้ย แก้ไม่ได้ แก้ไม่หายด้วย ทำยังไงก็ไม่ได้นะฮะ เราเปลี่ยนจาก Combo Box เป็น Panel แทนนะฮะ ในการ Import ไฟล์รูปเข้ามา ลบ Combo Box ออกไปเลย เราจะไม่ใช้อันนี้นะครับ เพราะมันจะไม่ support กับ text ของเรา ให้เราไปที่ Panel แทน Panel ก็จะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ แล้วไปที่ background image เหมือนเดิม แล้วก็ไป import ไฟล์มา โอเค ไม่ตรงกลางก็ให้เราไปปรับตรงนี้นะครับ เรทมัน ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเรามาเอา text ของเราเข้าไปกัน เห็นไหม มันก็จะอย่างนี้นะครับ support ดีมากครับ Panel ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ทางนะฮะ แล้วต่อมาเรามาใช้ Link Label กัน Link Label Link Label ก็คือ กดคลิกเข้าไปแล้วมันสามารถไปที่เว็บไซต์ที่เรากำหนดได้ สร้างขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็ไปตั้งชื่อ ไปที่ text นี่ครับ Link Label ให้ตั้งชื่อว่า อย่างเช่น ยกตัวอย่าง Facebook นะฮะ มันมี background อย่างนี้เหมือนกัน ให้เราไปปรับเหมือนกันเลย Black Color ปรับเป็น Transparent ก็จะมาแนวนี้ เปลี่ยนสีได้ไปที่ Link Color ก็คือสีลิงก์นั่นเองครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วลองไป test กัน โอเค เมื่อเวลาเราคลิกไปอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าเว็บเรา แต่ตอนนี้มันเข้าไม่ได้ เรายังไม่ได้ใส่โค้ดเข้าไปนะฮะ ก็ทำการใส่โค้ดเข้าไป เมื่อเวลาเราคลิกอ่ะ มันจะเปลี่ยนสีได้ ให้เราไปเปลี่ยนตรงเนี้ย Active Link Color ให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ เช่น สีเหลืองอย่างเงี้ย แล้วลองไป test กัน นี่เมื่อเวลาเราคลิกมันก็จะเป็นสีเหลือง เห็นไหม ก็จะให้ดูงามขึ้น ต่อมาเรามาใช้โค้ดพื้นฐานกัน โค้ดเข้าเว็บไซต์นั่นเอง พิมพ์ตามผมเลยคือ process start ทำให้ process start นะฮะ กำหนด process ขึ้นมา process อะไร ก็ผมจะกำหนดเอา Google Chrome แล้วกัน Google Chrome ไม่พิมพ์ว่า CHROME Chrome นั่นเองครับ แล้วก็ตามด้วยฟันหนูปิด แล้วก็ไอเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วตามด้วยฟันหนู2ที ไปตรงกลางของฟันหนูแล้วพิมพ์เว็บไซต์ของเรานะ ชื่อเว็บไซต์ของเรา เช่นผมจะพิมพ์ว่า our เอ้ยไม่ใช่ดิ Google แล้วกันครับ ก็ประมาณนี้ ตามด้วยวงเล็บปิด แค่นั้นเองครับ นี่คือโค้ดพื้นฐานในการเปิดเว็บไซต์ ลองไป test กัน คลิกเข้าไป มันก็จะไปที่หน้า Google ของเราครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเราตั้งใจ อย่ากอนะฮะ เพราะมันจะทำให้เราไม่รู้เรื่อง ถ้าเรากอแล้วดูแต่โค้ดอย่างเงี้ย เราไม่ฟังคำอธิบายเลย เราไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วมันก็จะเขียนโปรแกรมเองไม่เป็นนะฮะ อันนี้เป็นมากับตัวผม ผมเคยเป็นนะฮะ ผมเลยสั่งสอนไว้ก่อน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีแค่นี้เองนะฮะ ก็จบการสอนเรื่อง Label กับ Link Label นะฮะ ก็ลาก่อน สวัสดีครับ